မင်္ဂလာပါ Goedemiddag Good afternoon Guten Tag Bonjour นี่นะคะ ตอนนี้พาออกมานอกเมืองนะคะ ออกมาที่ชนบทนะคะ อ่า นี่คือเส้นทาง เรามาจากทางข้างหน้านี่ค่ะ เราออกมาได้ประมาณ สามกิโลแล้วจากบ้านนะคะ อ่า โรงงานผลิตไฟฟ้า นี่นะคะ วันนี้มากับนางเอก อ่า นี่นะคะ มากับนางเอก แต่น้องมีบุญไม่ได้มาค่ะ อากาศมันร้อนเกิน ณ ตอนนี้เวลาบ่ายสามโมงนะคะ อากาศอยู่ที่ เอ่อ ยี่สิบแปด องศาค่ะ อันนั้นเป็นคลอง เป็นถนน ซึ่งเราจะไปทางข้างหน้านะคะ ไปบรรจบที่ไหนไม่ทราบ รู้แต่ว่าอยู่เมืองเมืองหนึ่งที่อยากจะไปวันนี้ก็คือเมืองบริเลอร์ กังหันไฟฟ้านะคะ ตอนนี้มันทำงานมันเก็บไฟฟ้า เก็บพลังงานไฟฟ้า เอ่อ พลังงานแสงอาทิตย์ค่ะ ตอนเย็นมันจะปล่อยเป็นไฟฟ้าให้ชาวบ้านใช้ อันนี้เรือรู้สึกน่าจะเป็นเรือบรรทุกตะกั่ว <coughs> แร่ดีบุกตะกั่ว ซึ่งจะออกไปต่างประเทศนะคะ เป็นการขนถ่ายสินค้าอีกทางหนึ่งนะคะ มาช้าไปมันจะมีเรือถ่านข้างหน้าเนาะไปแล้วค่ะ เรือถ่านเนาะ อืมไหมก็จะมีคน เส้นทางนี้จะเป็นเส้นทางของรถจักรยานของรถสกูตเตอร์ เวสป้านี่เขาเรียกสกูตเตอร์นะคะ เขาจะไม่เรียกมอเตอร์ไซค์ค่ะ เพราะว่ามันเล็ก อ่า มัน มันสามารถขี่ได้ อ่า ยี่สิบห้าถึงห้าสิบ กิโลเมตร แล้วก็ ห้าสิบ กิโลเมตร ถึง ร้อย กิโลเมตร มันอยู่ที่ป้าย ถ้าป้ายสีฟ้า อ่า นี้ เอ่อ สามารถเร่งได้ ยี่สิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงแค่นั้น เห็นไหมคะ นี่คือเส้นทางสายนี้จะสวยมาก แต่มันเป็นชนบท ย้ำ มันเป็นชนบท ซึ่งจะออกไปตรงแหลม อ่า แหลมก็คือท่าเรือสินค้า แต่โหอีกไกลกว่าจะถึง เรามาเลาะแถวบ้านนะคะ เห็นไหม วิวมันจะสวยค่ะ จะมีเรือผ่าน อ่า ซึ่งจุดหมายปลายทางตั้งใจไว้ก็คือเมืองบริเลอร์ ซึ่งเราจะไปทางชนบทนี่นะคะ แต่เราจะไปต่อเรือข้ามฟาก อ่า อีก อีก อีกเมืองหนึ่งเป็นหมู่บ้านเล็กๆค่ะ แต่ตอนนี้เราให้มาดูวิวที่นี่ก่อนนะคะ อ่า ว่าความสวยมันเป็นยังไง ฝั่งนู้น ฝั่งตรงกันข้ามที่เห็น เห็นขาวๆ เห็นอะไรอะ ตึกอะไรอะ มันเป็นออฟฟิศ เป็นโรงงานค่ะ เอ่อ โซนนี้เขาจะเรียกว่าโซน โซน เอ่อ industry ก็คือโซนโรงงานนะคะ โซนคอนเทนเนอร์ โซนโรงงาน แล้วก็จะมีกังหัน กังหันพลังงานแสงอาทิตย์ พวกนี้มันจะทำงานในตอนนี้นะคะ ส่วนตอนเย็น ส่วนตอนเย็นมันจะปล่อยพลังงานแสงอาทิตย์ กลายเป็นไฟฟ้าให้ให้ชาวบ้านใช้กันนี่นะคะ เรือสวยมาก อยากจะให้เห็นตอนที่เรือมันสวนกันค่ะ เป็นภาพที่สวยงามมาก จับจับตาดูดีๆนะคะ ให้มีเงินหลายล้านก็ไม่สามารถเอ่อเห็น moment ที่สวยๆได้นะคะ ถ้าไม่รู้แหล่ง ถ้าไม่รู้การที่จะท่องเที่ยวจริง ๆ ดูนะคะ เรือมันสวนกัน เป็นภาพที่หาดูได้ยากค่ะ สวย อยากจะให้เพื่อนๆได้ดูกัน ก็เลยพามาเที่ยวนะคะ อ่ะ คือ สี่ห้า เดือนที่ตัวขาวเนี่ย เมื่อตอน winter นะคะ ลืมไปได้เลย เนี่ย ตอนนี้เป็น summer แล้วใช่ปะคะ บอกเลยว่าทาน้ำมันมะพร้าวค่ะ แล้วก็เอามาด้วย คือชอบตัวดำชอบผิวสีแทน ถ้าใครชอบขาวๆเหมือน winter อย่าเลยค่ะ ไม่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 ต้องรอนะคะ ก็คือไม่ใช่สเปคค่ะ เออไม่ชอบความขาวค่ะ สี่ห้าเดือนขาวมาแล้วเบื่ออ่ะเราเดี๋ยวเราจะไปต่อนะคะ แต่ขอหยุดวิดีโอคลิปเพียงเท่านี้ก่อน แล้วจะถ่ายเป็นภาพนิ่ง เพราะว่าวิวมันสวยมาก แล้วเราไปกันต่อนะคะ บ๊ายบายค่ะ